เราจะมาสอนวิธีการเปิดเครื่องปิดเครื่องนะครับใช้งานตัว Gps Tracker WN1 นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม เปิดกล่องเลยฮะตั้งแต่เปิดกล่องเลย โอเคเปิดกล่องขึ้นมานะครับเจอตัวเครื่องนะครับ ในกล่องมีอะไรบ้าง อะแดปเตอร์นะครับหัวอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จบ้านแบตเตอรี่รถนะครับ สาย USB สำหรับชาร์จในรถแล้วก็ชาร์จที่บ้านได้เลยนะครับผมแล้วก็อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ตัวที่2นะครับ แล้วก็คู่มือภาษาไทยนะครับแปลให้เรียบร้อยนะครับ แสดงว่าแอปพลิเคชันหรือว่าการเช็คตำแหน่งหรือว่าการใช้งานเนี่ยรองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบนะครับผม หมดแล้วนะครับในกล่องไม่มีอะไรครับ โอเคครับแกะ สายออกมา โอเคครับอุปกรณ์ก็จะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกันอยู่ 1 2 3 4 5 6 ชิ้นนะครับ พระเอกจะอยู่ตรงนี้นะครับตัว WN1 นะครับผม ตัวเครื่องนะครับก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะกดค้างไว้3วินาทีก็จะเป็นการเปิดเครื่องนะครับ โอเคด้านบนก็จะเป็น ที่เสียบสายสำหรับชาร์จไฟเข้านะครับผม แกะตัวเครื่องออกมาเลยครับ แกะฝาหลังออกมานะครับ จะเจอวอยของกสทช.นะครับ คือเครื่องตัวนี้นำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับผ่านการรับรองจากกสทช.นะครับความปลอดภัยทางคลื่นแล้วก็ความปลอดภัยทางแบตเตอรี่นะครับใช้แล้วไม่ระเบิดไม่บวมแน่นอนนะครับผม แล้วก็จะมี ถาดใส่ซิมการ์ดนะครับ ในที่นี้ผมเตรียมซิมไว้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับใช้ได้ทุกเครือข่ายนะครับ AIS DTAC 2 นะครับใช้ได้หมดเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้งานนะครับ ในขั้นต้นนะครับเราจะเอาแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับแบตหมดสามารถเปลี่ยนอีกตัวอีกก้อนหนึ่งได้เลยนะครับก็สามารถสั่งซื้อตัวแบตเสริมได้นะครับ เสียบนะครับปลั๊กเข้าไปเลยครับ โอเคเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วซิมใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ปิดฝาหลังได้เลยครับ ฝาหลังนี่เป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับ สามารถยึดได้ทุกวัสดุพื้นผิว เรียบร้อยครับล็อกเรียบร้อยนะครับผม ปิดฝานะครับ โอเคครับ วิธีการใช้งานนะครับเมื่อใส่ซิมเรียบร้อยนะครับกดสวิตช์ตรงกลางนี้นะครับค้างไว้3วินาทีครับ1 2 3โอเคสัญญาณไฟมาแล้วครับสัญญาณไฟฝั่งซ้ายนะครับสัญญาณ GSM กระพริบนะครับ สัญญาณฝั่งขวานะครับสัญญาณ GPS กระพริบนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะบอกสถานะการชาร์จครับผมความหมายคือเรากดแล้วมันหายไปเนี่ยเพราะว่าเครื่องรุ่นนี้มันจะ sleep mode นะครับคือการทำงานของมันเนี่ย เมื่อมีการใช้งานจริงเนี่ย จะไม่มีแสงสีเสียงโผล่ไปเลยนะครับเราอยากรู้ว่ามันทำงานอยู่หรือไม่นะครับเราก็แค่กดเข้าไปโอเคถ้าสีน้ำเงินกระพริบเร็วๆอย่างเงี้ยมันยังหาสัญญาณไม่เจอนะครับแต่ถ้ามันกระพริบพร้อมกันเนี่ยครับปิ๊บปิ๊บปิ๊บพร้อมกันเนี่ยคือมันจับสัญญาณได้ทั้ง3ดวงเลยนะครับผม ส่วนสถานะตรงนี้นะครับที่ไฟสีแดงตรงกลางเนี่ยกระพริบเนี่ยนั่นหมายความว่าแบตเตอรี่เต็มนะครับ ถ้าเราเสียบแบตเตอรี่นะครับถ้าเราเสียบสาย USB เข้าไปชาร์จเนี่ยนะครับสถานะไฟเนี่ยมันก็จะติดค้างแล้วก็ถ้าแบตเตอรี่เต็มเนี่ยสถานะของมันก็จะกระพริบเป็นลักษณะนี้แสดงว่าตัวเครื่องนี้แบตเตอรี่เต็มอยู่นะครับผม สังเกตว่าไฟสีน้ำเงินกระพริบเร็วเนี่ยมันจับสัญญาณดาวเทียมอยู่หาสัญญาณดาวเทียมอยู่ถ้าเกิดว่ามันจับได้เนี่ยมันจะกระพริบช้านะครับ1นาที1ครั้ง1นาที1ครั้ง นะครับ ส่วนเห็นไหมฮะตัว GSM เนี่ยมันสามารถจับสัญญาณได้มันจะกระพริบช้า ปิ๊บปิ๊บอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้หาสัญญาณอยู่นะครับผมเราแค่เอาใส่กระเป๋าใส่รถเข้าไปนะครับเมื่อมันจับสัญญาณได้เนี่ยครับมันจะกระพริบทั้ง3ตัวเนี่ยพร้อมกัน นะครับจากนั้นเนี่ยภายใน 1-3 นาทีเนี่ยไฟทั้ง3ดวงจะดับลงทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการ sleep mode นะครับผมแต่เครื่องยังทำงานอยู่เห็นไหมฮะมัน sleep mode ไปแล้วครับ ถ้าเราจะ ดับเครื่องนะครับถ้าเราอยากเราจะดับเครื่องนะครับไม่ใช้งานนะครับเราก็สามารถกดปุ่มกลางนะครับกดค้างไว้3วินาที1 2 3เรียบร้อยครับตอนนี้เห็นไหมฮะกดปุ๊บกดแค่ขอสถานะว่ามันทำงานหรือเปล่าเนี่ยไม่ทำงานแล้วนะครับ ไม่ทำงานแล้วนะครับผมอันนี้คือกด ดับเครื่องยนต์ดับเครื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะสอนการ ใช้งานของมันนะครับ ว่าตัวคุณสมบัติของตัว WN1 เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราจะทำการ เช็คตำแหน่งรถผ่านแอปพลิเคชัน TrackSolid นะครับผม เมื่อเราติดตั้งแอปพลิเคชัน TrackSolid นะครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับแอปพลิเคชันนี้รองรับทั้ง iPhone และ Android นะครับให้เรา คลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับจากนั้นใส่ username password นะครับเดี๋ยวผมจะทำการล็อกอินเข้าไปนะครับผม ทำการเข้าสู่ระบบเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ เห็นภาพรวมได้ทั้งประเทศเลยนะครับซูมเข้าซูมออกจากตรงนี้ได้เลยครับผมเห็นรถป้ายทะเบียนเยอะแยะไปหมดครับเลือกมุม Street View มุมดาวเทียมการจราจรเล่นได้หมดเลย นะครับจะสลับ Account อะไรพวกนี้ได้หมดเลยสลับบัญชีหมายความว่าบริษัทหนึ่งมีหลายๆสำนักงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมสามารถตั้งค่าได้หมดนะครับ Refresh นะครับดูตำแหน่งได้หมดหารถเยอะๆอย่างนี้หาของเราหารถเราไม่เจอนะครับเปลี่ยนจากแท็บบ้านไปแท็บรายการ โอเคครับเลือกทะเบียนรถที่เราต้องการที่จะติดตามในที่นี้นะครับทะเบียนรถคันแรกเลยนะครับเรากดเข้าไปได้เลยครับผม นั่นพอกดเข้ามานะครับเจอ2หน้าต่างเลยครับหน้าต่างที่1หน้าต่างที่2นะครับให้ตำแหน่งรถ เปลี่ยนจากมุมดาวเทียมเป็นมุมแผนที่นะครับสามารถแท็กแบบนี้ได้เลยนะครับรถอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมตลาดหัวมุมนะครับผมจากนั้น ถ้าเราต้องการที่จะสลับมุมนะครับเป็นมุมแผนที่เหมือนเดิมเราก็สลับแบบนี้ได้เลยนะครับลองดูการจราจรก็ขึ้นได้ทันทีนะครับต้องการ เลือกมุมนะครับโอเคนะครับแผ่นมุมต่างๆก็แผ่นจากหน้าจอนะครับถ้าต้องการเอาหน้าต่าง Street View ออกกดตรงนี้ออกไปนะครับ หน้าต่าง Street View ออกไปแล้วนะครับกดอีกทีนะครับที่ปุ่มนี้นะครับมุม Street View จะกลับมาครับ อยากรู้ข้อมูลนะครับตัวทะเบียนรถคันนี้ว่ามีข้อมูลอะไรบ้างเราจิ้มเข้าไปที่ทะเบียนนะครับให้สถานะตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 40% นะครับผม ให้ทะเบียนรถนะครับความเร็วไม่มีการวิ่งนะครับจอดอยู่นะครับระบบออนไลน์อยู่นะครับผม ดูที่อยู่ได้นะครับบอกสถานะว่า ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยเมื่อไหร่แล้วก็ให้ข้อมูลสุดท้ายที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตส่งมาเนี่ยเมื่อไหร่ นะครับบอกละเอียดยิบเลยนะครับแล้วก็จะให้ จะมีพวกปุ่มคำสั่งนะครับคำสั่งพิเศษต่างๆการแจ้งเตือนต่างๆนะครับอันนี้ก็จะบอกในคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับ ลองเล่นดูนะครับผม ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะสอนวิธีการใช้งานอย่างละเอียดเลยนะครับ การเช็คตำแหน่ง การ เข้าสู่ระบบ การดักฟังนะครับ การทำให้มันแจ้งเตือนเมื่อมี การสั่นสะเทือนเข้าพื้นที่ออกนอกพื้นที่ความเร็วเกินนะครับ หรือรถถูกเคลื่อนที่ถูกย้าย หรือใส่กระเป๋า บุคคลนะครับ ออกจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งแล้วให้มันแจ้งเตือนกลับมาที่ตัวแอปพลิเคชัน หรือจะให้โทรกลับมาเข้ามาที่มือถือ ตัวเครื่อง WN1 นะครับรองรับ ได้ทั้งหมดการแจ้งเตือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนผ่าน SMS อีเมล ผ่านเว็บไซต์ ผ่านแอปพลิเคชัน รองรับได้ทุกการแจ้งเตือนครับผม ขอบคุณครับ